สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมากินซั่วข้าวปุ้นน้ำปลาร้าเนาะ ครั้งแรกค่ะ เห็นเขากินแล้วมันก็อยากเนาะ น้ำปลาร้าร้อนๆเลยจ้ะ น้ำปลาร้าร้อนๆนะ เพิ่งต้มเมื่อกี้นี้ เราก็เอาน้ำปลาร้าเนาะ น้ำปลาร้าขวดนี่แหละ หรือน้ำปลาร้าถุงก็ได้ มาต้มใส่กระชาย ใส่ใบมะกรูด โอ้โห พอดีเลยอะ่ะ กินกระชายกับใบมะกรูดมันแบบหอมจ้ะ ใส่พริกป่นนะ พริกป่น เผ็ดน้อยใส่น้อย เผ็ดมากใส่มากจ้ะ ประมาณนี้พอจ้ะ กินเผ็ดไม่ค่อยได้ สไตล์ดิฉันนะคะ เรามันไม่ใช่คนอีสานแท้นะ ขออนุญาตใส่น้ำเชื่อมลงไปนิดนึง มันจะได้ออกหวานๆเผ็ดๆ เรากินเผ็ดมากไม่ได้จ้ะ เป็นคนไม่ชอบกินเผ็ดสักเท่าไหร่อ่ะ แต่ว่ากินได้ไหม มันก็ได้ แต่กินได้ไม่เยอะนะคะ ผงเนาะ อะไรก็ใส่ไปอ่ะ ใส่น้ำปลาไปสักนิดนึง เอาเขาทำแค่นี้เองเหรอ FC เขาทำแค่นี้เองเหรอคะ <laughs> จากการดูคลิปมา แล้วก็มีผักเนาะ ผักต่างๆ ถั่วงอก ถั่วฝัก ไม่ไม่ มีผักนะคะ มีถั่วงอก ถั่วฝักยาว ใบนางรัก กระหล่ำใส่ลงไป เอาแต่ชอบนะ เขาบอกว่าแล้วแต่ชอบนะ ชอบอะไรก็ใส่นั่นลงไป อุ้ยแต่หอมนะ แต่วันนี้เรามีพิเศษนะคะ เราจะกินกับปลาทอด แต่ไม่มีที่วางค่ะ ปลาทอดแบบโอ้โหบ้านๆอีกแล้วค่ะ หอมมากอ่ะเดี๋ยวคนก่อนจ้ะ คนก่อน คนคนโอ้ยเป็นตาแซ่บเนาะ <laughs> ไม่เคยกินค่ะ โอ้โหแดงโล่เลยตายแล้วน้ำลายไหลเลยนะเนี่ย น้ำลายแตกจวกจวกชิมกันเด้อก็ใช้ได้อยู่ ออกส่วนมากเผ็ดนำค่ะ ไม่มีความหวานเลย <laughs> เดี๋ยวโหระพาสักหน่อย เผ็ดนำจะไม่มีความหวานเลยพี่น้องเอ๋ยโหระพาอ่ะหมุนจะหมุนนะคะ อาหารจานหมุนฟิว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 โอ้โหน่ากินเนาะ FC เนาะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียนาฬิกาตาวกินได้เลยค่ะ เสียเวลาจ้ะ โอ้โห เขาบอกเขาต้องใช้มือเหรอ ใช้มือเหรอจ๊ะ FC จ๋า เดี๋ยวลองใช้มือก่อนนะคะ <laughs> เขาบอกต้องใช้มือเนาะ เมนูนี้เห็นก็ใช้มือกันเนาะ ลองจักหน่อยกันเด้อ อือหือ อือหือ อุ้ยกินกับใบนางรักอร่อย รสชาตินะคะ เผ็ดนำจ้ะ หวานตามเลย สูตรนี้สำหรับคนไม่ชอบกินเผ็ดนะ ใส่น้ำตาลลงไป อื้อหือ ถามว่าอร่อยไหม ก็อร่อยค่ะ แปลกๆดี บอกเลยไม่เคยกินนะกินกับปลาด้วย แก้มนิดนึง ปลานั้นกรอบมาก ช้อนไว้ตัก ของไว้ตักผักไม่กินเลย โอ้ยแกะก็อร่อยดีเหมือนกันเนาะ สวบเลย ปลา โอ้ย หมดจ้ะ ลืมถ่ายอีกแล้ว โอ้ เหนื่อย ปลานิลจ้ะ ปลานิลน้อย กรอบมาก กรุบกรอบกรุบกรอบ นะคะ อิ่มค่ะ อิ่ม แต่บอกเลยว่าอร่อยค่ะ ครั้งแรกที่ได้กินนะเนี่ย อิ่มเลย ไม่ไหวแล้ว ได้ค่ะ